สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ช่องนะโมพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับผมมีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะครับผมนะ มีทั้งเหรียญยอดนิยมเก่าๆนะครับผมแล้วก็เครื่องรางเก่าๆนะครับผมมาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมและแบ่งปันกันนะครับผมนะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดเจ็ด ห้าสองห้าแปด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดเจ็ด ห้าสองห้าแปด นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมมีรายการเด็ดๆอะไรบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับนี่ อันนี้รายการเด็ดๆนะครับผมเป็นชินไลโดจีนนะครับผมนะนี่เก่าๆนะแบบนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดนี่แบบนี้เลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมนะขอบบางๆเลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผม อันนี้เป็นเบี้ยแก้สาริกานะครับผมหลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับผมถักเชือกวนๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เล็กๆแบบนี้เลยนะครับจิ๋วๆเลยนะครับหายากมากๆนะครับผมนะ รายการถัดไปเลยนะครับผม อันนี้เด็ดสุดเลยนะครับผมนะอันนี้เป็นตะกรุดนะครับผม ตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับผมนะ เนื้อเงินนะครับผมหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับผมหายากมากๆนะครับผมนะนานๆจะเจอนะครับผมนะนี่อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับผมนะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่หูเชื่อมข้างบนแปลกๆไม่เคยเห็นนะครับนะห่วงเล็กๆนะครับผมนะ ขอบหนาๆหน่อยครับเป็นขอบกระบอกเนี่ยประมาณนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับผมนะอันนี้ไม่ทราบเป็นเหรียญอะไรนะครับอ่ะ เดี๋ยวมีหนึ่งรายการนะครับผมนะนี่เลย เป็นมีดนะครับผมมีดหลวงพ่อเดิมนะครับผมนะมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมนะเอามาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับผมนะวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รายการแรกเลยนะครับผมนะ รายการแรกนะครับผม เป็นชินราชอินโดจีนนะครับผมสองสี่แปดสี่นะครับผมนะเนื้อเก่าแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เนื้อประมาณนี้เลยนะครับผมนะโซนประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับผมชินราชอินโดจีนนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผิวต้องแบบนี้นะครับผมนะ หล่อโบราณนะครับผมนะ ต่อโค้ดแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมองค์นี้เอ่อ เอาไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ต่อไปเป็น พระปิดตานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมนะ พิมพ์สังกระจายนะลงรักแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคราบไขลาขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะ รักสีแดงซีดๆหมดเลยนะครับผมนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยคล้ายๆเก่าๆเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ คราบลาเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ อ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย ครับ ต่อไปเป็น พระชัยครึ่งซีกครับผมเป็นพระชัยครึ่งซีกนะครับผมนะหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกนะครับผมนะหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมนะอ่าปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับผม นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมรอยตะไบแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ต่อไปเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมเนี่ยตำนานเสื้อเกราะเมืองเพชรนะครับในตำนานเลยนะครับนี่เหรียญขอบบางๆนะครับผมนะโอ้เชื่อมแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับผมนะหายากมากๆนะครับผมนะเนี่ย นะ พื้นผิวของเหรียญจะเป็นเส้นๆเลยเห็นไหมครับตัวหนังสือคมชัดมากนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ในตาของหลวงพ่อนะครับเห็นไหมครับจะมีขีดๆเห็นไหมครับนะอ่าเป็นขีดๆตุ่มๆเล็กๆนะครับผมนะชัดเจนเลยนะครับเนี่ย หูเป็นหูเชื่อมแบบโบราณนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องรีวิวนานๆหน่อยนะครับผมนะอ่านานๆจะเจอสักทีนะครับผมนะขอบบางๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นขอบบางๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ด้านหลังก็จะออกสีดำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นบล็อกโมมีไส้นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับอ่า ผิวของเหรียญมีเสี้ยนวิ่งเต็มเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้ เปิดอยู่ที่ สามพัน นะครับผมนะ สามพัน นะครับองค์นี้นะครับผมหายากๆนะครับผมนะความสวยเลยนะครับ ต่อไปเป็นเบี้ยแก้สาริกานะครับผม หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับผมนะ มีถักวนนะครับผมนะนี่หลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมานี่แหละครับรักเก่ามากๆนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกนี้สวยมากนะครับผมนะรักนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเบี้ยแก้สาริกาหูเดียวนะครับผมนะค่อนข้างจะหายากนะครับผมนะตั้งแต่ทำคลิปมาได้เพิ่งเจอเป็นลูกสองลูกเองนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ลูกนี้เอา สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับอ่า ตลอดยังวิ่งอยู่นะครับผมนะเอา สองพันห้าร้อย ครับองค์นี้ครับผม ต่อไปเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เขาจมนะครับผมนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมนะ พระพุทธชินราชนะครับผมนะ พิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับ เป็นพระพิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับนี่เห็นไหมครับอ่าด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับองค์นี้นะครับอ่า ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับผมเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดำๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนะอ่าเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เนี่ยจะดำๆแบบนี้นะครับผมนะ นี่ดำสนิทนะครับ ดำสนิทเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมนะเอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับผมนะหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับผมนะเก่าแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ลักเก่าๆแบบนี้นะครับ ผิวลักนี่ผุไปตามกาลเวลานะครับผมนะเนี่ยสภาพผ่านการใช้มานะครับผมนะอ่ะ องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปเป็น พระชัยวัฒน์นะครับผม พระชัยวัฒน์นะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ป้อมเล็กนะครับผมนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับเนื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับผมนะ นี่นะครับผิวจะขรุขระไม่เรียบนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ขึ้นช่อที่ก้นแบบนี้ครับ ตรงกลางพอดีเลยนะครับ กลางองค์พอดีเลยนะครับ แล้วก็ตะไบเก็บรายละเอียดนะครับ ผมนะอ่ะองค์นี้เอาไปหนึ่งพันสองร้อยนะครับ ผมนะอ่ะต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อ พระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับ ผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผม วัดนกกระจาบนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ข้างหลังเขียนว่าเนี่ยยันถือเป็นแท่งๆเลยนะครับผมนะ อ่าวัดนกกระจาบนะครับผมนะอ่ะองค์นี้เอาไปหนึ่งพันสองร้อยนะครับผมนะหนึ่งพันสองร้อยครับ รายการต่อไปนะครับผม เป็นตะกรุดนะครับผมนะ เป็นตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับผม เนื้อเงินแท้นะครับผมนะ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ อ่า หายากมากๆนะครับผมนะ รายการนี้นะครับผมนะ อ่า ไม่เกินความพยายามนะครับผมนะ เป็นจานแบบนี้นะครับผมนะ เป็นตะกรุดเงินเขาเหมือนลักษณะฉีกๆมาแบบนี้นะครับผมนะ แล้วมีเชือกพันประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ อ่า ตะกรุดดอกนี้นะครับผมเปิดไว้ที่เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับผมนะ อ่า ความหายากนะครับผมนะ หายากมากๆนะครับผมนะ รายการต่อไปนะครับผม เป็นรูปหล่อโบราณนะครับผม หลวงพ่อปลงวัดธรรมเจดีย์นะครับผมนะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นพระหล่อโบราณสวยๆเลยนะครับนี่เลยนะครับ พระพื้นที่ปทุมธานีเขาเล่นหาอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยหล่อตะไบสวยๆนะครับ องค์นี้นะครับผมเนี่ย หล่อโบราณต้องตะไบแบบนี้นะครับ ผมสวยๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย แล้วกันนะครับ อ่า หนึ่งพันสามร้อย นะครับ องค์นี้นะครับผมนะ ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับผม พระสมเด็จนะ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่ค่อยได้เจอนะครับผมนะพิมพ์เล็กๆแบบนี้นะครับผมนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับ เรียบๆแบบนี้นะครับผมผิวแห้งๆดีนะครับองค์นี้นะครับผมนะ เป็นพระผิวแห้งๆจัดนะครับผมนะอ่ะองค์นี้เอาไปหนึ่งพันสองร้อยนะครับผมนะอ่ะ ต่อไปเป็นนะครับผม พระ พระปางซ่อนหานะครับผมนะอันนี้เป็นปางยืนนะครับผมนะปางยืนเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อทับวัดหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เนื้อเก่าๆเลยนะครับ พระปางซ่อนหาปางยืนนะครับผมในเนื้อเก่าๆนะสำริดไอ้ เมฆพัดเก่าๆเลยนะครับผมนะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอาไปหนึ่งพันบาทแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ รายการต่อไปนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภูแขนหักศอกนะครับผมนะสมเด็จ เสียยิตนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลยนะเฉพาะกรอบนี่ก็นานมากนะครับรุ่นนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับ อ่าเห็นมิติความลึกนะครับผมนะนี่ตรงเอียงให้เห็นแบบนี้นะครับผมนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับผมนะ หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาพิมพ์ปั้นเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เขาจะตีเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แห้งๆมันๆเลยนะครับเนี่ยเนื้ออายุ เก่าแล้วนะครับเนี่ยมีคราบไขขาวขึ้นเลยนะครับ องค์นี้ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ เนื้อนวะนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อทับวัดทองนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ข้างหลังยันยุ่งแบบนี้นะครับผมนะ คนเหมือนแบบนี้นะครับผมนะ เทียบไปเห็นกับไซส์ปกตินะครับผมนะนี่นะครับผมนะ อันนี้เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับผมนะ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับผมนะ สินแปลกๆแบบนี้เลยนะครับหูกลมๆแบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นปกติจะหมุนได้นะครับหูแบบนี้ผมไม่กล้าหมุนกลัวหักนะครับผมนะห่วงเล็กๆแบบนี้เลยนะครับขอบหนาๆแบบนี้น่าจะเป็นข้างกระบอกนะครับผมนะข้างหลังเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะโอ้โหตาชัดๆเลยนะครับเนี่ย อ่าแบบนี้นะครับโอ้โหตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ผมเพิ่งตีกล้องดูนะครับผมตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ อืม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเชื่อมๆแบบนี้นะครับผมนะแบบคลาสสิกนี่นะครับไม่เคยเจอนะครับแบบนี้นะครับ ขอบเรียบๆแบบนี้นะครับเนี่ยหนาๆหน่อยนะครับผมนะแบบนี้เนี่ยคล้ายๆเอ่อเหรียญสมัยโบราณเนาะ นี่เป็นช้างนะครับผมนะคมๆเลยนะครับเนี่ยโคตรคมๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ตัวหนังสือยังเป็นแท่งอยู่เลยครับนี่แบบนี้นะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ผ่านการใช้เลยมั้งเนี่ยแบบนี้ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะ เหรียญนี้เอา สองพัน บาทนะครับผมนะอ่ะสวยๆเลยนะครับเอา สองพัน บาทนะครับผมเหมาะกับการสะสมมากนะครับผมนะอ่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่นับถือเสด็จพ่อรอห้านะครับผมนะอ่ะจัดไปเลยครับผม ต่อไปเป็นพระชัยพระชัยพิมพ์แต่งนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนั่งฐานสามชั้นนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เก่าๆนี่นะครับหน้าตานี่ขุดเข้าไปลึกเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้แบ่งปันไปเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอ่า เบาๆนะครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาเนื้อตะกั่วพิมพ์สังกระจายแบบนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมนะ เนื้อเก่าๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ดำแบบนี้เลยนะครับดำเกือบจะดำสนิทนะผิวก็ไม่ค่อยจะเรียบนะครับผมนะ เอออันนี้เก่ามากนะครับผมเนี่ย ถ้าตีกล้องจะเห็นเลยความเก่านะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหลวงพ่อครามวัดพระเงินนะครับผมนะอันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มรัศมีข้างๆนี่เลยนะครับผมนะนั่งบนฐานบัวนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมากๆนะครับผมนะ ส่วนใหญ่พระที่ผมเอามาลงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระที่คัดสวยๆมานะครับผมจากการไปเหมาพระบ้านมานะครับผมนะองค์ไหนสวยๆก็จะเอามาลงนะองค์ไหนไม่สวยก็จะเก็บไว้ที่นึงครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย เนื้อผงสีดำแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ด้านหลังแกะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะ องค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับผมนะอ่ะเก้าร้อยนะครับองค์นี้ ต่อไปเป็นประหลัดขิกนะครับผมนะ ประหลัดขิกพิมพ์จิ๋วแบบนี้นะครับผมนะหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับผมนะ จะเรียกประหลัดขิกสาริกาก็น่าจะได้นะครับอันนี้เล็กสุดไซส์เล็กสุดของเอ่อ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับผมนะ จะมียันแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับผมนะ องค์นี้เอ่อ อันนี้เหมาะกับ อาชีพพวกค้าขายนะครับผมนะ อาชีพทำมาค้าขายจะดีมากเลยนะครับผมนะแบบนี้นะครับเมตตามหานิยมนะครับผมนะอันนี้เอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมนะ ต่อไปนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์แหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมนะเป็นเนื้อสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นตรงมือเป็นห่วงๆเลยไหมเป็นริ้วเลยนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม ตรงนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับสวยๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ถัดไปเป็นนะครับผมนะ พระปิดตาจัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนะข้างหลังยันดวงแบบนี้นะครับชัดเจนมากเลยนะครับผมนะมาพร้อมกับเลี่ยม กรอบ ไมคอนมาแบบนี้ฝังเพชรให้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับล่างจะฝังตะกรุดนะครับคนนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ มือนี่คมชัดนะครับผมนะเอียงให้ชมเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นวัดประดู่ฉิมพีนะ ตรงนี้กดพิมพ์ได้คมชัดลึกมากนะครับผมนะประมาณนี้เลยเห็นชื่อชัดเจนเลยนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ องค์นี้เอาที่เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดไปเป็นนะครับผม เป็นเหรียญลงยานะครับผมนะ เหรียญลงยาหลวงพ่อกุลวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเป็นเหรียญหูเชื่อมแบบโบราณนะครับผมนะ อ่าแบบนี้เลยเป็นเหรียญเก่าๆนะครับผมนะ ลงยาแบบนี้เลยนะครับผมนะ ข้างหลังนะครับผมนะเป็นหูเชื่อมแบบโบราณนะครับผมนะ มันจะมีจานบางๆอยู่นะครับผมนะ องค์นี้ไปที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมนะผิวแดงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนะ เหรียญนี้นะครับผมเอาไปที่เก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับผมนะเอาไปที่เก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับ ถัดไปนะครับเป็นเอ่อ ตุ่มกระเช้านะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับผมนะเป็นเนื้อเงินอันนี้น่าจะเป็นสำหรับใส่พวกเอ่อ ลูกอมอะไรของเอ่อพวกลูกอมนะเครื่องรางนะครับผมนะเปิดปิดได้นะครับผมหรือไม่ใส่อะไรคล้องที่ว่าเท่ๆได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้เอาเอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับผมนะเอาเอาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ถัดไปเป็นนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า พญาราชสีห์หรือหรือคชสิงห์อะไรสักอย่างเนี่ยแบบนี้ท่าหมอบเนี่ยเป็นไม้เก่าๆเลยนะครับ อ่ามียันจานข้างล่างแบบนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับ เป็นไม้เก่าๆเลยนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ย พี เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเครื่องรางแปลกๆนะครับผมนะ นี่แหละครับอ่า ตรงนี้เอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับ ถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่นแรกนะครับผมนะอ่าแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อออกแดงมันเทศเลยนะครับตรงนี้นะครับผมนะอ่า แดงมันเทศเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยตะไบนะครับผิวน่าจะมีรอยจานด้วยนะครับผมนะ เนี่ยมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับรอยตะไบไขว้ไปไขว้มาเลยนะครับผมนะอ่า เหรียญนี้เอาไปที่อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วกันนะครับอ่า ถัดไปนะครับผมเป็นมีดนะครับผม เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับมีเป็นมีดด้ามงาแท้ๆนะครับผมนะอ่าเนี่ย ไม่ค่อยได้มาลงนะครับผมนะอ่านานๆจะมาลงสักทีนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเก่าๆนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับดำงาแท้นะครับเหลืองๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ที่ฝักนะครับผมนะมีจานให้ด้วยนะครับเนี่ยมีจานที่ฝักให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่อีกด้านแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีดด้ามนี้เอาไปที่ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ ไปแบ่งปันกันนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้นะครับผมนะอ่ะ อี พี นี้นะครับผมนะขาดตกบกพร่องประการใดนะกราบขออภัยพี่พี เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะอ่ะพอดีที่ผ่านมาช่วงนี้เนี่ยเออผมไม่ค่อยสบายนะครับผมอากาศฝนตกทุกวันเลยกรุงเทพครับผมเสียงก็แย่ๆเพิ่งจะดีขึ้นนะครับผมนะอ่ะ เอ่อจะขอความนาพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะพอดีว่า ช่วงนี้นะครับผมนะ ทาง YouTube นะปิดกั้นการมองเห็นช่องนะโมพระเครื่องอย่างหนักเลยนะครับผมนะจะรบกวนขอความกรุณาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอ่ารบกวนช่วยกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับผมนะเอาแค่กดไลค์อย่างเดียวก็พอนะครับผมนะเอ่อทำเอ่อทำให้ช่องของผมอ่ะมีมีคนมองเห็นเพิ่มเติมได้นะครับผมหลังจากที่ผ่านมานี่โดนอย่างหนักเลยครับผมนะ ยังไงเอ่อ อี พี นี้นะครับผมกราบขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับผมนะกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ